สถานการณ์ชายแดนไทยเริ่มงวดเข้ามาทุกขณะหลังบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมสั่งทุกกองทัพเตรียมพร้อมรบขั้นสูงสุดรับมือเหตุลุกล้ำอธิปไตยไทยรวมถึงไฟเขียวกดการปะทะหากทหารเขมรล้ำแดนก็ให้เจรจาเตือนด้วยวาจาก่อนหากยังไม่ฟังก็ให้ยิงเตือนและถ้ารุกล้ำเข้ามาอีกก็ต้องยิงตรงใส่เข้าทหารเขมรได้เลยขณะที่เพจทางรถไฟสายมรณะหลังจากชี้เป้าให้ทหารไทยหย่อนระเบิดถล่มกระเช้าและบังเกอร์ทหารเขมรที่คุ้มกันปราสาทตาควายเพราะเป็นจุดชัยภูมิสูงคมทหารไทยยากในการเข้าตีเพราะหากเดินเท้าจากด้านล่างทหารเขมรที่สร้างบังเกอร์ตั้งป้อมปืนอยู่ด้านบนก็กราดยิงลงมาได้อย่างง่ายดายกลายเป็นเป้านิ่งให้กับทหารเขมร ล่าสุดแอดมินเพจยังได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์เนิน 745 ช่องบกด้วยว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเลยอยากให้อ่านข้อความนี้ก่อนข้อมูลทุกอย่างถูกเปิดเผยต่อสาธารณะแล้วผมเพียงประมวลผลข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นอย่าด่ามาเป็นการอัปเดตสถานการณ์ชายแดนให้คนไทยได้ทราบสืบเนื่องจากวันก่อนมีคนทักสอบถามเข้ามาว่าสถานการณ์ที่เนิน 745 ช่องบกเป็นอย่างไร ย้อนกลับไปหลายๆคนจะได้เข้าใจช่วงแรกของความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาหนึ่งในสาเหตุสำคัญคือการที่ทหารกัมพูชาเข้ามาขุดคูสนามเพลาะบริเวณเนิน 745 ซึ่งถือว่ารุกล้ำดินแดนไทยจนเป็นเหตุให้มีการยิงปะทะกันและทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายหลังจากนั้นไม่นานทางกัมพูชายอมกลบคูสนามเพลาะไม่ทราบว่ากลบจริงหรือไม่และถอนกำลังออกจากพื้นที่ดังกล่าว แต่หลังจากนั้นความขัดแย้งในพื้นที่ส่วนอื่นๆตามแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชายังมีอยู่จนปะทุเกิดสงคราม 5 วันในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม อ้างอิงจากคุณวาสนาหนานุ่มที่เคยให้ข่าวกับสำนักข่าวถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น PPTV ที่มีการระบุว่าทหารกัมพูชาได้กลับเข้ามายึดแนวคูสนามเพลาะเดิมแถบช่องบก จำได้ว่า คุณวาสนาไม่ได้ระบุว่าที่เนิน 745 แต่ช่วงนี้สำนักข่าวอมรินทร์ได้สัมภาษณ์ชาวบ้านในพื้นที่ต่างยืนยันว่ามีทหารเขมรยึดเนิน 745 ผมพยายามหาข้อมูลในส่วนของผมเองข้อมูลที่ได้รับก็ตรงตามที่ทั้งสองข้อมูลได้ยืนยันทหารเขมรกลับมายึดเนิน 745 น่าจะเป็นเรื่องจริง แต่อย่าเพิ่งด่าทหารไทยและกองทัพไอ้เนิน 745 เนี่ยมันไกล ไม่มีเส้นทางที่ทหารเราจะเข้าได้สะดวกเขมรมันจึงใช้โอกาสหลังจากหยุดยิงขึ้นมายึดพื้นที่ตรงนี้ไว้เหมือนเดิม ถึงอย่างไรทางการไทยก็ได้เตรียมรับมืออยู่แล้วผมคงบอกอะไรไม่ได้มากไม่ใช่ผมเก่งรู้มากแต่ผมวิเคราะห์จากภาพถ่ายทางอากาศก็พอทราบว่าฝ่ายเรามีแนวทางที่จะใช้ยุทธวิธีใดในการจัดการกับเขมร ภาพแรกจะเห็นได้ว่าทหารเขมรพยายามทำถนนขึ้นมาและมีการสร้างฐานทหารอยู่เป็นระยะ ถนนไต่ขึ้นมาเลาะตามแนวเส้นปฏิบัติการของทหารไทยซึ่งก็มีบางส่วนที่ล้ำบ้างไม่ล้ำบ้างแต่จุดยอดเนิน 745 มีการสร้างฐานลุกล้ำจริงดังภาพซึ่งเส้นเขตแดนใน Google Map ในภาพที่ 2 ก็พอจะใช้อ้างอิงได้บ้างส่วนภาพที่ 3 เป็นภาพของทางกองทัพบกที่ชี้แจงสื่อมวลชนไปเมื่อช่วงความตึงเครียดที่เขมรเข้ามาขุดสนามเพลาะที่เนิน 745 ช่วงเดือนพฤษภาคมก่อนที่จะยอมถอนกำลังออกไปครั้งแรก ซึ่งหลังจากหยุดยิงในสงคราม 5 วันทหารเขมรก็ได้กลับเข้ามาใหม่อีกครั้งก็เข้าใจว่าเขมรคงขุดปรับปรุงที่มั่นบนเนินนี้ต่อผมไม่ได้ตำหนิการทำงานแต่อย่างใดแค่ต้องการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันมีข้อจำกัดและทางทหารไทยก็พยายามหาทางแก้เกมอยู่ซึ่งตอนนี้รอเพียงแค่เมื่อไหร่ระฆังยก 2จะดังอัปเดตข้อความเพิ่มเติมปล.ทางทิศเหนือคือตามตัวลูกศรตัว N ที่ผมตั้งภาพในลักษณะมุมนี้เพราะไม่ต้องการให้เห็นในพื้นที่ฝั่งไทยซึ่งฝ่ายเราเตรียมการอยู่ขออภัยที่ทำให้งงแต่ไม่อยากเปิดเผยแผนที่ฝั่งไทย ทางนี้แอดมินระบุเพิ่มเติมด้วยว่าการที่ตนออกมาอธิบายในความเป็นจริงทุกฝ่ายต่างได้รับผลประโยชน์ ทุกคนจะได้ทราบและไม่ต้องกังวลมากเพราะข่าวของอมรินทร์ก็ออกมาบอกชาวบ้านว่ากังวลผมก็ตอบข้อจำกัดในส่วนของกองทัพที่ต้องเผชิญและกองทัพได้ดำเนินการแก้เกมเขมรแล้วในตอนนี้ไม่อยากให้เข้าใจผมผิด ขณะเดียวกันในวันนี้มีรายงานว่ากองทัพภาคที่ 2 ได้เผยแพร่ข้อมูลให้กับทางกำลังพลและประชาชนเรื่องของทุ่นระเบิด PMN 2 ถึงรูปแบบการวางทุ่นระเบิดแบบใหม่ที่ตรวจพบในพื้นที่ชายแดนไทยหลังจากหลักฐานที่รวบรวมมาจากในที่เกิดเหตุซึ่งในบางจุดทางเจ้าหน้าที่พบเป็นพัสดุที่ใส่ PMN 2 นำเข้ามาก่อนวางทำให้รู้ว่าทุกครั้งจะมีทุ่นระเบิดในจุดที่เกิดเหตุประมาณ 6 ทุ่นโดยส่วนใหญ่มักพบทุ่นระเบิดใหม่และเป็นการวางทุ่นระเบิดของฝ่ายกัมพูชาจะวางลักษณะเป็นกลุ่มจำนวน 3-6 ลูก การวางจะวางในรูปแบบดักซ้ายขวาหน้าหลังแบบสลับฟันปลา ในเส้นทางที่คาดว่าฝ่ายไทยใช้ในการลาดตระเวนพื้นที่ หรือใช้การลวงให้เดินเข้าไปในเส้นทางพื้นที่สังหาร เช่น 1. ตะโกนเรียกชวนให้เกิดการทะเลาะแล้วเดินเข้าไปเหยียบ 2. ทำการตัดลวดหีบเพลง เพื่อทำให้ทหารไทยเดินเข้าไปซ่อมแซมวางใหม่แล้วเหยียบ 3. ใช้การวางก่อนถอนตัวในพื้นที่ที่ทางทหารไทยเข้ายึดครองได้ 4. กัมพูชาใช้การลาดตระเวนเข้ามาในเขตไทย เมื่อถูกให้ผลักดันออกไปนอกพื้นที่ก็จะแอบเข้ามาวางในเวลากลางคืน เพราะรู้ว่าทหารไทยต้องเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ใหม่ในวันรุ่งขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นพฤติกรรมที่ล้วนแล้วแต่ส่อเจตนามุ่งหมายเอาชีวิตต่อทหารไทยอย่างไร้มนุษยธรรม และผิดหลักสากลตามอนุสัญญาออตตาวา